กูมันเป็นแบบเนี้ย
ไปก่อนเลยก่อนเลย
เอายัง พร้อมอัด
วิดีโอ
ไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สู่อะไรฮะ
เกมเฮี้ย
<laughs> เรามาอยู่กับสามหน่อเหมือนเดิม จะไปลงหลุม
ช่วย เธอช่วยรอแป๊บได้ไหม
มังกรใหญ่ คืออะไรวะ โอ้
เฮ้ยไอแตมกูตั้ง
นี่บ้านหลังที่ หลายร้อยของเรา ชิด
แป๊บนึงกูกำลังค้างกูกำลังงง
เออมาข้างหน้านี้จะมีหลุมปะวะไม่ใช่มีถ้ำ ข้างหน้านี้จะมีถ้ำด้วย
นี่บ้านเราอะ save ไว้ก่อนไหม
ใช่นี่บ้านเรา
เอา save ไว้อยู่
save ไปแล้วไง ไหนอะถ้ำ
โอ้ยทำไมมาก็หิวเลยเฮ้ยเอ้ย
เออ ต้องไปไหนต่อเราต้องไป ออกทะเล สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มาเร็วทุกคน
กูต้องเอาไปใส่กับอะไร
ว่าตรงนู้นต้องมีอะไรแน่นอน แหมเราก็มาเฮ้ยมีตู้คอนเทนเนอร์ว่ะ
อ้าวไอสัตว์จะไปก็ไปไม่รอเลย
<laughs> ไม่ไงกูมาสำรวจให้ก่อนไงโถ เจอไอ้เคอีกทำไงอะ ตอนนี้เรามีอะไรอะอยากรู้นี่มันคืออะไร ก็ไม่บอกเรา มา mark เร็ว เกาะตรงนั้นน่าต้องมีอะไรแน่นอนตรงนั้นมีตู้คอนเทนเนอร์ว่ะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ก็เหนื่อย
เหนื่อยด้วย
เอาเหนื่อยดิสัตว์วิ่งมาเนี่ยโอ้โห
ว่ามึงอ้วน อ๋อไม่ใช่อ้วนนะ <laughs> วันนั้นไปด่าไอ้ตัวเฮี้ยนั้นอ้วนเฉยเลยบอกเราความอ้วนบ้าง
แต่กูจะยิงธนูไฟใส่มึงแล้วนะถ้ามึงยังไม่หยุดอ่ะ
กูยังฮา เออโอเคโอเค
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยตรงนี้มีเมนบอร์ดอะ เต็มเลยเอาไว้ทำระเบิดอะ
เอาเดี๋ยวกูเก็บไม่ได้แล้วกูหน้าตันละ
เก็บใครเก็บได้เก็บไปหน่อย เออ มึงคราฟเป็นระเบิดยังอะ
คาไปละลูกหนึ่ง
เออเอาหลายๆลูกดิ ลูกเดียวมันจะทำหอกอะไรอะ
มีสองลูกมีสองลูก
เออเออ
เฮ้ยเต่าแต้มเอากระดองมันทำได้ปะ
มีแล้ว เอาได้
เฮ้ย
มึงฟาดหัวดิมึงฟาดว่าวผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันไอ้เต่าแม่งตีบวกพันมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระดองกระดอง
อันนี้ไอ้แต้มหัวมันก็ไม่ยุบนี่อ๋อ
มันตายแล้ว มึงตีสัตว์ที่ตายไปแล้วเลย
ดองกระดองกระดองเอ้ยกระดองกูเก็บไปแล้วอ่ะแต้ม
<coughs> เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วยวะ ตรงเกาะเราไปตรงเกาะบ้างไหม
เฮ้ยใครทำเหี้ยอะไร
ใจเย็นดิ
เฮ้ยตรงนี้มีกระจกอ่ะ
ตรงกล่องนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
ตรงนี้มีกระจก
ใช่เหรอ กระจกคือ
แต่ไม่รู้ อะไรอ่ะแต่มาอ่านดิ
เป็นไอเทมเก็บไม่ได้เหรอ
มันเป็นเหมือนล็อตสินค้าเหรอมันเป็นอะไรอ่ะ
ไหนไหนเฮ้ยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวกูไป
น่าจะเป็นใบสั่งซื้อสินค้า
ไอ้ใครก็ได้ไปสำรวจเกาะให้ทีดิ
ก่อนไหนวะ
เนี่ยเกาะข้างหน้าเนี่ย ในตรงที่กูจะไปเนี่ยเดี๋ยวกูไปอ่านในตรงนู้นก่อน
มันอยู่ในตู้อ่ะ
เออได้ได้ได้ไปอ่าน
แล้วมึงไม่สร้างแพไปวะ
เออใครก็ได้สร้างแพหน่อยเร็ว
โอ้โหของมันไม่มี
อ่ะถ้ามึงจะบอกน้องกูอ่ะมึงกดคิวแล้วมึงพูดได้เลยน้องกูได้ยินน้องกูใส่หูฟัง
ลองให้น้องมันกดพูดหน่อยดิ
ไม่ได้มึงอย่าให้น้องเขากดพูดมึงอะต้องกดพูด นี่อะไรอ่ะ ชา ชาฮาร่า มัน ซื้อของข้างบนนั้นมีอะไรไหม
ข้อมูลนักเรียนเหรอไอสัตว์เป็นข้อมูลสั่งของ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกแต่มันน่าไปเกาะเปล่าๆ
เออ เออ
แต่เดินไปให้ใกล้ๆให้แมปมันขึ้นหน่อยก็ได้
เออดูดิเผื่อมี น่าจะไม่ใช่ไม่มีแล้วล่ะ
กูเริ่มรำคาญแล้วกูว่ากูอยากคาบรถแล้วนะเฮ้ยแต้ม ข้างใต้มันมีตู้คอนเทนเนอร์เหมือนจมลงอยู่อ่ะ
อะไร เหรอ น่าตรงนู้นมันไม่มีอะไรด้วยมามึงมองนี้ดิ
เออตรงเกาะปะ
เออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป ปะปะปะเราเดินไปก่อน
เฮ้ยกูเจอปลาไม่ได้เลยไม่ได้เลยเจอปลานี่ไม่ได้เลย
ไหนวะมีด้วยเหรอวะ
นี่ไงมี
ไหนอะ มึงทะเลาะกับน้ำทะเลเฉยเลยอ๋อนี่ไงนี่ไง เออเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อน
โอ้ยช่างแม่งเออเก็บยากยิบหายอ๋อกูมีครบแล้ว3ตัวเฮ้ยแปมตาปลากูจะเน่าตายปลากูจะเน่าอยู่แล้ว
เอาเว้ยแล้วทำไมกูแทงไม่โดนเลยวะ งั้นก็กินเลย
มันกินไม่ได้
อ๋อเหรอ
แป๊บนึงนะแต้มเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บเดี๋ยวมา
มาเร็ว ได้ ได้ได้ เฮ้ยคนป่ากัปตันมาคุ้มกันพี่มาก่อน นู่นตรงนู้นตรงนู้นไปนู่นแล้วน่ะ โอ้เยอะเลยสองตัว อ๋อเหรอ ลงหน่อยพี่จะล่าอ้าว ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่มาร์ครอพี่มาร์คก่อน รอพี่มาร์ค
ไอ้แต้ม
ว่าไงเพื่อน
กูกวาดบ้านถูบ้านก่อนเดี๋ยวปิดไลฟ์แป๊บ